ฤดูกาลผันเปลี่ยนเวียนวน ฉันเฝ้าถามความพร้อมของชีวิต วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า ความเพียบพร้อมไม่เคยปรากฏ ขวบวัยร่วงโรยตามกาล ทิ้งร่องรอยความปรารถนา หากไม่สิ้นลมหายใจ สลัดทิ้งความเพียบพร้อม ต่อเติมชีวิตด้วยชีวา แค่ไหนก็แค่นั้น เท่าที่กายและใจจะไปถึง โบยบินล่องลอยตามตะวัน ก่อนดับสูญมลายจาก
Thank God for the moon and how she lights up the sky tonight. You may think that you've lost me already. I feel that you doubt me, but I'm still your girl. You may think that you've lost me already, but when things get heavy, I'm still your girl. This time I think I'll wait it out. Staring up at the ceiling like a restless child. But after rain comes shine, and you sure know how to make me smile. Thank God for the moon and how she lights up the sky tonight, making everything alright. You may think that you've lost me already. Can tell that you doubt me, but I'm still your girl. You may think that you've lost me already, but when things get heavy, I am still When things get heavy, yeah, I am still your girl. I'm still your, I'm still your girl. I'm still your, I'm still your, I'm still your girl.
จนถึงวันนี้ฉันก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี แต่ฉันก็ต้องเลือกว่าจะปล่อยให้ชีวิตหมดไปวันๆ หรือจะลองทำตามความปรารถนาของตัวเองอย่างซื่อตรง ด้วยความไม่พร้อมสมบูรณ์แบบนี้แหละ มนุษย์ต่างจากสัตว์โลกชนิดอื่น เพราะเราสามารถเลือกตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำอะไรตามความรู้สึกนึกคิด ต่างจากสัตว์ทั้งหลายที่ต้องทำตามสัญชาตญาณ โดยที่มันไม่มีทางเลือกอื่นเลย สวัสดีทุกคน ผมโบ๊ท La Vangtang นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทะเล ตรงเนี้ยเรียกว่าหาดถ้ำธง ซึ่งอยู่ในจังหวัดชุมพร คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เดินทางเป็นวันแรกก็ไปพักที่สามร้อยยอดจังหวัดประจวบ และวันนี้ก็วันที่สอง วันที่สองผมก็เดินทางไล่ลงไปเรื่อยๆ อย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือว่าผมมีปลายทางอยู่ที่จังหวัดยะลาเบตง ตอนนี้ก็ชุมพรแล้ว ยังอีกตั้งหลายกิโลเลยอะ เพิ่งจะแค่ชุมพรเอง เพิ่งผ่านเพชรบุรีประจวบ แล้วก็ชุมพรเอง ก็เดี๋ยวผมจะต้องข้ามเขาลูกนี้ เพื่อที่จะไปพักอีกที่พักหนึ่งที่ผมตั้งใจจะมาก็ไม่เคยมา ก็เลยเดี๋ยวจะลองไปดู แต่ว่าพอดีว่าผ่านไอหาดถ้ำธงตรงเนี้ย ก็เลยขอแวะมาดูหน่อยก็แบบ เออ มันเงียบสงบมากเลยทุกคน เวิ้งว้างมากเลยอะทุกคนทุกคนทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเกาะเตียบ ก็ไม่เคยมาบรรยากาศที่นี่ก็เก๋ๆดีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่นั่งร้านอาหาร กินหมูกระทงกระทะอะไรอย่างเงี้ย แล้วฝั่งนี้ก็ดูพระอาทิตย์ตกน้ำ ตรงนี้เป็นอ่าวไทย บรรยากาศดีนะทุกคน เดี๋ยวเราว่าเราจะ เอา tent มากางที่นี่แหละ แต่ยังไม่ได้คุยกับ พี่เจ้าหน้าที่ที่นี่เลย เดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวขอ เดิน เล่น รอบๆนี้ก่อน
I was out of town to find myself a way to get myself out of this world. You were not about, and I blame myself. I should have blamed myself, or that's what I've heard. And now it's late at night and the sun is out. Why can't we just go and spend it all where we wanna be? We were out of line, out of our minds. We could have fantasized about nothing more. And now it's late at night and the sun is out. Why can't we just go and spend it all where we wanna be? It's late at night and the sun is out. Why can't we just go and spend it all where we wanna be? Had to stay inside, I had to hide. Started to realize where I wanna be.
And the sun is out. What can we just go and spend it all where we wanna be?
ชีวิตของคุณคือมุมมองที่คุณมีต่อมัน คุณเป็นสิ่งที่ตนเองคิด ขงจื๊อ นั่นนั่นดูดู หมาทะเลมาอีกแล้ว ไปเป็นเพื่อนเหรอไปะ ทุกคน ทำไม ที่นี่ถึงเรียกเกาะเตียบรู้ป่ะ คืออย่างนี้ ตอนแรกอะ เราก็ไม่รู้ว่าเตียบเนี่ยมันคืออะไร ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน เพิ่งจะได้ยินที่เนี่ยแหละ แล้วไอ้ที่เราพักเนี่ย มันคือเป็นบนแผ่นดินไง มันไม่ใช่เกาะไง แต่ทำไมเขาถึงตั้งว่าบ้านเกาะเตียบ เมื่อวานเราถามเขา ถามที่ที่ที่พักเนี่ย เขาบอกว่าเตียบเนี่ย เป็นคำของคนโบราณที่พูดถึง สิ่งเล็กๆ อันเล็กๆ ของเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนู้นเนี่ย มันก็จะมี เกาะน้อยๆอยู่นั่นแหละตรงนั้นแหละคือเกาะเตียบ เขาเรียกว่าเกาะเตียบกันเพราะว่า มันเป็นเกาะน้อยๆอันเล็กๆและเรา ก็เลยเข้าไปหาใน Google แล้วก็อยากรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วไอ้เตียบมันแปลว่าอะไร ใน Google เนี่ยมันก็บอกว่ามันเป็นภาชนะชนิดหนึ่ง ที่สำหรับใส่อาหาร อันเล็กๆคือแบบเปิดฝาอะไรอย่างเงี้ยอันน้อยๆอ่ะถ้า ให้นึกภาพตามออกก็ เหมือนกับตัวหมากรุกไทยตัวขุนตัวโคนตัวเม็ดอ่ะ ที่มันจะเป็นคล้ายๆเจดีย์อันเล็กๆแล้วก็แหลมขึ้นมาเปิดฝาอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละเขาเรียกว่าเตียบ เราก็เพิ่งเคยได้ยินและตรงนั้นเนี่ย มันก็เป็นรูปทรงแบบอย่างนั้นไงเป็นรูปทรงแบบเป็น ถ้วยๆหน่อยอ่ะเออเขาก็เลยเรียกตรงนั้นว่าเกาะเตียบแต่ขึ้นไม่ได้นะขึ้นไม่ได้ตรงนั้นขึ้นไม่ได้ มันมีไว้โชว์เฉยๆ มันคล้ายๆกับฟันเด็กอ่ะ <laughs> มัน มีอยู่ซี่เดียวแหลมขึ้นมาเออ ก็เป็นเช้าที่ enjoy ดี enjoy อากาศดี ตื่นแต่เช้าแดดยังไม่ออกก็ ออกมาเดินเล่น รอบๆทะเลนี้ ก็เดี๋ยวก็แพ็คของ เดี๋ยวเราก็ต้องแพ็คของแล้วก็ เดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่ภาคใต้ ยังไงก็ อย่าลืม กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อ เป็นกำลังใจให้น้องโบ๊ท หน่อยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันให้ถึง ยะลานะ ก็ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่เหมือนกัน โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้โบ๊ท Lavangtang ต้องขอตัว ไปเก็บของก่อน สวัสดีครับ